คำเตือนคลิปนี้เป็นการทดลองผลิตภัณฑ์และวัดจากความรู้สึกของตัวบูมเองผิวบูมเองไม่ได้เหมารวมถึงผลิตภัณฑ์ทั้งหมดดูเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นและห้ามนำคลิปไปใช้โดยไม่แจ้งช่องโดยเด็ดขาดสินค้านี้ซื้อมาเองเว้ย
กูจะบ้าตายรายวัน
กันแดด2ข้อนิ้วเหรอมาดิโอ้ยแสบตาน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง โอ้ยแสบโอ้ยทุกคนโอ้ยลืมตามไม่ขึ้นอ่ะคลิปนี้โหดมากนะบอกตรง <laughs> ตาแดงโอ้ยังเหลืออีกหลายตัวเลยอ่ะ ทุกคนช่วงนี้เห็นเทรนกันแดด2ข้อนิ้วจัดเต็มมากนะครับทุกคนซึ่งบูมตั้งใจว่าจะเอากันแดดทุกตัวที่บูมมีหรือแบบเกือบทุกตัวก็ได้เพราะว่าบางตัวนะครับทุกคนบูมหาไม่เจอมันอยู่หลายซอกหลายมุมมากมาทาแบบ2ข้อนิ้วให้ดูว่า2ข้อนิ้วจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงและ2ข้อนิ้วจริงๆอ่ะรอดทุกตัวป้าเอาดีๆคือกันแดด2ข้อนิ้วบูมเคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นแค่มาตรวัดให้เราทากันแดดเยอะๆซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราทาเยอะมากพอก็ไม่จำเป็นต้อง2ข้อนิ้วบูมทาเองอ่ะทุกคนเกิน2ข้อนิ้วอีกเพราะ2ข้อนิ้วสำหรับกันแดดบางตัวบูมรู้สึกว่ามันไม่พอไงเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนคลิปนี้แบบจะไม่มีสรรพคุณไม่มีส่วนผสมไม่มีอะไรใดๆทั้งนั้นนอกจากทาเช็ดทาเช็ดทาเช็ดเพื่อให้ดูว่าตัวไหน2ข้อนิ้วทาออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับทุกคนทุกคนดูเองเลยนะว่ารอดหรือไม่รอดสำหรับทุกคนนะเพราะแบบเฮ้ยเนี่ยคือมานะสดแล้วแล้วก็ สำลีกับ cleansing ต้องเข้าแล้วหนึ่งซึ่งพยายามเอาที่แบบถูกๆอ่ะ <laughs> จะได้แบบว่าเช็ดทิ้งแล้วก็คือไม่เสียดายซึ่งวันนี้น่าจะเช็ดเยอะแล้วก็คิดว่าแบบหลังจากคลิปนี้นะครับทุกคนมีโอกาสที่แบบผิวจะขึ้นหนักมากเพราะเราจะทาแล้วก็เช็ดทาแล้วก็เช็ดก็คือจะแบบรบกวนผิวเวอร์อะเวอร์อะเวอร์อะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อคลิปนี้ซึ่งกันแดดของที่นิ้วที่บูมเอามานะครับทุกคนบูมไม่ได้นับเลยนะตอนนี้คือบูมหยิบมาแบบหยิบทุกตัวที่บูมเห็นบนโต๊ะเครื่องสำอางโดยส่วนใหญ่เนี่ยอันเนี้ยคืออยู่บนโต๊ะเครื่องสำอางจริงๆนะครับทุกคนที่บูมแบบว่าเห็นตัวไหนหยิบตัวไหนก็คือหยิบใช้อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าไม่หมดทั้งบ้านบูมนะมันยังมีตรงนี้อีกมีตรงนี้อีกนะครับทุกคนที่บูมแบบไม่ได้มาหาหรือไม่ได้มาหยิบเพราะบูมคิดว่าแค่นี้ก็คือน่าจะพอแล้วตัวแรกเลยนะครับทุกคนไม่ต้องเรียงนะแล้วก็ไม่ต้องสรรพคุณนะครับทุกคนดรพงศ์2ข้อนิ้วคุณพูนเอาแค่หน้านะไม่ต้องคอ2ข้อนิ้วนี่คือลงหน้าอย่างเดียวไปแบบไวๆช่ำๆสำหรับบูมนะเนื้อกันแดดดรพงศ์คือไวมากซึมไวมากเนี่ยทาแป๊บเดียวซึมแล้วแล้วก็แบบมีความเย็นๆนะครับทุกคนค่อนข้างเบาเลย2ข้อนิ้วโคตรยิ่งกว่าจะรอดคือทา4ข้อนิ้วก็คือได้คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะไม่ต้องห่วงแล้วก็ตัวนี้นะครับทุกคนเบรสกา2ข้อนิ้วเหรอไม่ได้เช็ดออกนะเพราะว่าน้องไม่มีสีก็คือไม่เช็ดก็ทาทับไปเลยถ้าไหนมีสีเดี๋ยวเช็ดออกนะครับทุกคนนี่ อันนี้จะมีความแบบสีขาวๆนิดนึงเห็นปะตรงตายังไม่โดนก็คือมันจะมีความแบบคล้ำๆนิดนึงอย่าเพิ่งสรุปนะทุกคนเวลาทาแล้วขาวอะไรเงี้ยคือต้องให้เวลาเกลี่ยนิดนึงบางตัวคือมันต้องเกลี่ยจริงๆคือไม่ได้ทาปุ๊บแล้วแบบโอ้โหซึมขนาดนั้นนะครับทุกคนมือแรงก้านะครับทุกคนรอดดูดิ2ข้อนิ้วผิวคือฉ่ำดิวอี้ไม่ไหว2ตัวแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับทุกคนเวลาบุญเช็ดบุญอาจจะไม่ได้ให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแต่ว่าเช็ดออกแน่นอนแล้วเมอร์ก้าเนี่ยคือทาทับดรพงอีกทีนะก็คือยังได้ต่อไปนี้คือทา1ตัวเช็ด1ครั้งเลย ซับเดะช้า อันเนซ่าแพงมากอันเนี้ยจะบอกให้แพงจริงต้องเขย่าก่อนด้วยนะจะไหลเพราะเนื้อตัวนี้ค่อนข้างเป็นน้ำนะครับทุกคนตัวนี้เหมือนจะเป็นเนื้อน้ำนมนะ feel เวลาลูบแล้วมันจะแบบลื่นๆผิวนิดนึงอะเหมือนเป็นแป้งอะแต่มันไม่ใช่แป้งนะตัวนี้ทาแล้วเหมือนมันจะปรับผิวให้ bright นิดนึงนะครับทุกคน feel แบบนิดนึงอะนิดนึงจริงๆนะครับทุกคนแต่2ข้อนิ้วก็คือรอดอันเนซ่านะครับทุกคนผ่านไปเหนื่อยตอนเช็ดหน้านะ ตัวต่อไปนะครับทุกคน L'Oreal Paris UV Defender รีวิวลง TikTok ไปแล้วเอ้ย <laughs> ลืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห แบลสเบอร์นี่เนื้อตัวนี้ค่อนข้างแบบเข้มข้นเลยอะรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นแต่ก็เห็นปะซึมไวอยู่นะแป๊บเดียวจะบอกว่าถ้าทาตัวนี้นะครับทุกคนแนะนำไม่ต้องทาสกินแคร์เยอะนะตัว L'Oreal ตัวเนี้ยผิวดีไม่ไหวเลย2ข้อนิ้ว L'Oreal รอดปะรอดนะโอ้งานผิว ตัวนี้นะครับทุกคน Skin Aqua สีทอง SPF 50 บวกบวก2นิ้วเยอะมากอุ้ยเมื่อกี้หน้ามันยังเปียกจากแบบเช็ค cleansing ไปนิดนึงอะแล้วก็บีบอันนี้เยอะด้วยแป๊บนึงนะขอเกียร์แป๊บนึงคือบุญจำได้ว่าเนื้อน้องตัวเนี้ยดีมากคือแทบจะแบบเป็นพี่น้องกับ Biore สีฟ้าเลยอะตัวตำนานอะเนี่ยตัวเนี้ยคือแทบจะเป็นพี่น้องกันเลยเนื้อเนี่ยเห็นป่ะมุมจำได้ว่าเนื้อน้องตัวนี้มันดีอยู่มุมชอบนี่แล้วรีวิวไปแล้วด้วยลง TikTok ประมาณนี้คือต้องใช้เวลาเกลี่ยถ้าเราจะทาแบบ2ข้อนิ้วเยอะๆฉ่ำๆจริงๆอะทุกคนเนี่ยเกลี่ยได้นะครับทุกคนแล้วก็คือไม่วอกไม่ลอยนะสำหรับบูมอะเป็นงานผิวปกติเลยได้ความฉ่ำความ glow ด้วย Skin Aqua เราสีทองนะครับไหนๆก็ไหนๆ Biore UV นะครับทุกคนพักนี้ก็แอบนอกใจน้องหลายรอบอยู่ตัวนี้บูจะบอกว่าไม่ต้องทาก็รู้10ข้อนิ้วก็คือรอดถ้าทำ makeup ก็คือได้ เนี่ยเห็นปะเนื้อน่ะคล้ายกันเลยตัวไอ้ Skin Aqua กับตัว Biore เนี่ยคือบูจะไม่ทารอบดวงตาแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าลองหลายตัวเดี๋ยวมันจะไม่ไหวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวตามันจะแดงมันจะแสบแต่ถ้าทากันแดดจริงๆก็ควรทานิดนึงนะแต่บางตัวก็คือแสบเนาะ Biore แต่จะบอกว่ากับ Skin Aqua คือพี่น้องกันเลยคล้ายกันมากทุกคนดูรอดเฮ้ยแต่ตั้งแต่ทามาก็คือยังไม่มีตัวไหนไม่รอดเลยนะเนี่ยเอาดีๆไปต่อแบบไวเลยนะอันนี้คือเวนิต้านะครับทุกคนกันแดดในตำนานของคนเป็นสิวคนเป็นสิวคือเคยใช้ทุกคนเนี่ยแค่นี้คือรู้แล้วนะเนี่ยตัวเนี้ยทาปุ๊บซึมปั๊บหน้ามันสิวตันคือได้หมดตัวเนี้ย จบ2ข้อนิ้วเวนิต้าคือรอด ชาโคโลจีอันนี้ก็รีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับทุกคน2ข้อนิ้วอุ้ยเยอะว่ะอุ้ยบีบมาเยอะเชียววนๆไปเลยก็บอกว่าชาโคโลจีอ่ะแอบแบบมีความแบบปรับสีผิวให้เราด้วยนะนิดๆแล้วก็แบบอาจจะต้องใช้เวลาเกลี่ยนิดนึงเพราะเนื้อน้องเขาแบบรู้เลยว่าแบบกันแดดได้เอาทุกคนดู2ข้อนิ้วอ่ะคือรอดนะเนี่ยเห็นป่ะไม่ได้ทาตรงตานะครับทุกคนตามันจะดูคล้ำๆกว่าเพราะว่าน้องอ่ะจะปรับผิวเราด้วยนิดนึงแต่ก็คือได้เลยตัวนี้ก็คือใช้ everyday ได้ด้วยประมาณนี้ เหนื่อยมากไหม เหนื่อยนะ Oriental Princess นะครับทุกคนตัวนี้ Natural Sunscreen SPF 40 รีวิวลง TikTok ไปแล้วนะครับทุกคนสองข้อนิ้วแล้วเนื้อน้องตัวนี้เป็นสีเนื้อเห็นปะไม่เหมือนตัวอื่นนะ feel เป็นแบบมูดแป้งอะตัวเนี้ยจะบอกให้เนื้อดีเนื้อแปลกแล้วแบบเนื้อดีเอาลืมใส่กำไล อ่ะก็ใส่ <laughs> ประสาทเสียแล้วเนี่ยทุกคนเห็นปะน่าจะแบบนวลๆพองๆเป็น feel แบบมูดแป้งอ่ะคือทาไปโรงเรียนได้ทาแบบอยู่บ้านได้ everyday ได้แต่ต้องทาตาด้วยนะอันนี้คือบูมไม่ได้ทาตานะมันก็เลยอาจจะแบบดูตลกตลกดูดิมันอำพรางอะไรพวกนี้ด้วยนะเนี่ยนี่คือเขายังไม่ได้เซ็ตตัวอะไรเลยนะทาปุ๊บพูดปั๊บเลยนะเอาเลยทาพิงเซตได้มาตัวต่อไป ซันคริสคือน้องตัวนี้คนขอเยอะมากเพิ่งรีวิวลงไป YouTube เลยไหนๆก็ไหนๆทำอีกรอบซึ่งเราก็แบบลงไปแล้วนะซันคริสอะเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นนะครับทุกคนเนื้อเป็นสีแบบ feel รองพื้นเนื้อจะแบบหนืดๆหน่อยแล้วก็มีสีต้องตั้งใจเกลี่ยเลยแนะนำเวลาทาอย่าทาสกินแคร์เยอะเหมือนกันแต่น้องก็ไม่ได้เกลี่ยยากอะไรนะแอบคล้ายๆ Oriental เมื่อกี้เหมือนกันเนาะแต่ว่า Oriental แบบเบากว่าเพราะ Oriental ไม่ได้แบบผสมรองพื้นอันเนี้ยเห็นปะเป็นกันแดดกันตายตัวหนึ่งนะครับทุกคนที่แบบใช้ได้เลยแล้วคือมันมีสีอะผสมรองพื้นด้วยแต่เราทา2ข้อนิ้วก็คือยังได้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะเกลี่ยตาให้ดูเห็นปะคือถ้าเกลี่ยตาด้วยอะ ไปข้างนอกได้โรงเรียนได้ตลาดได้ได้หมดเลยเนี่ยผมชอบกันแดดแบบ feel นี้นะที่แบบทาเรารอดเลยจบไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ปัดแก้มปัดคิ้วเบาๆงูๆไปได้เลยซันเคสรอดเฮ้ยเอาดีๆยังไม่มีตัวไหนไม่รอดเลยรัตนา <laughs> อันนี้เหมือนจะแลกซื้อมาจากวัสันนะครับทุกคนมิซุมิโอ้ยแสบตาแล้วอ่ะน้ำตาไหลแล้วอ่ะทาเยอะไปแล้วนะหมดไหมเอ่ยโอ้ยแสบตาน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง โอ้ยแสบโอ้ยทุกคนโอ้ยลืมตามไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ตาแดงโอ้ยังเหลืออีกหลายตัวเลยอ่ะเฮ้ยแดงจริงจังนะเนี่ยแล้วอันเนี้ยไม่เคยใช้เลยทำไมหมดอ่ะมิซูมินะคะทุกคนบอกไปแล้วเนาะสองข้อนิ้วนะครับทุกคนอุ้ยเย็นมากอันนี้เย็นมากทำไมเย็นผิวอย่างงี้ทุกตัวอยู่บนโต๊ะเครื่องสำอางเหมือนกันหมดนะพยายามเว้นรอบดวงตานะคะทุกคนไม่ไหวแล้วจริงๆเนื้อเป็นสีขาวนะครับทุกคนแต่เวลาเกลี่ยแล้วก็คือก็ไม่ได้เป็นสีอะไรอาจจะมีการปรับผิวนิดๆโอ้ยน้ำตาไหลไม่ไหวแล้วเห็นใจกันไหมฮะกดไลค์กดแชร์ได้ไหมคอมเมนต์เป็นกำลังใจหน่อยอ่ะไม่กดปรับผิวนิดๆนะคะทุกคนบูมอาจจะไม่ได้ดิบใช้บ่อยเท่าไหร่ตัวนี้แต่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบโอเคนะแล้วน้องดังมากมีคนใช้เยอะมีคนพูดถึงเยอะอยู่อ่ะประมาณนี้มิมินะคะทุกคนคลิปนี้โหดมากนะบอกตรงอันนี้นะครับทุกคน L'Oreal UV Perfect ของ L'Oreal สองนิ้วนะครับทุกคนได้นะเนื้อน้องก็คือเบาๆบางๆนะครับทุกคนจริงๆคล้ายๆกับตัวนี้อยู่นะแต่แบบแอบเบากว่านิดนึงก็ขายกันเลยแหละ L'Oreal อ่ะมันจะมีความแบบเห็นปะ dewy dewy หน่อยอ่ะคือเนื้อเขาอะถ้าแต่งหน้านะน่าจะเป็น feel แบบ primer ได้เลยอ่ะคือลักษณะเนื้อนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจริงๆเขาช่วยได้ไหมเราพูดไปกี่ตัวแล้วอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
13 ตัวทาเช็ดไป13 ครั้งได้ Dr. Belmeur นะครับทุกคน SPF 48 อันนี้คือซื้อมาตอนของที่เป็นศิลปินเกาหลีใช้อ่ะแล้วก็ไม่ได้ใช้เลย <laughs> สองข้อนิ้วนะครับทุกคนเว้ยเนื้อขาวมากแล้วดูแน่นเวอร์เฮ้ยหยิบเยอะไปปะเนี่ยเนื้อแน่นนะตึบๆเลยหรือว่าเราจะเจอแล้วตัวที่แบบ เกลี่ยก็เราบอกแล้วว่าเราต้องให้โอกาสสำหรับทุกตัวในการเกลี่ยนะครับทุกคน ไป เฮ้ยได้ปะใช้เวลาเกลี่ยในการเกลี่ยก็คือพักหนึ่งประมาณนี้เนาะเช็ดแล้วเนาะ <laughs> อยู่ไม่ไหวจริงๆโคตรเลียวอ่ะคลิปเนี้ยไป Nivea Sun Triple Protect นะครับทุกคนสีชมพูอันนี้ซื้อจำได้ว่าคอนเทนต์แบบให้งบซื้อของในเซเว่นมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้หมดไม่ค่อยได้ใช้แล้วจะหมดอ่ะ2ข้อนิ้วนะครับทุกคนโอ้ยอันนี้เนื้อเบาเลยรู้สึกได้ลื่นๆ feel ลื่นๆโอเคแค่นี้พอเนาะไม่ต้องเกลี่ยเยอะนีเวียรอดเมื่อไหร่จะหมดอ่ะเอาดีๆตัวต่อไป ลาโรสโพเซ่เฉยๆนะครับทุกคนเป็นตัวกันแดด SPF 50 ตัวนี้ก็ดังเหมือนกันคนชอบเยอะใครๆก็ชอบอวยกันไส้แตกคือเนื้อน้องเป็นน้ำอ่ะมันไหลอ่ะอันนี้เมื่อกี้คือบีบไป2ข้อนิ้วแล้วนะแต่เดี๋ยวเติมให้อีกอ่ะมันไหลมันไหลแค่เนื้อก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่ารอดอ่ะคือเนื้อมันเป็นน้ำเลยทุกคนมันซึมไวมากความว่าความอะไรไม่มีได้เลยทาเสร็จ finish ผิวก็คือเงาเงานะครับทุกคน dewy dewy ได้เลยนะเนี่ยสวยเลยหยิบใช้บ่อยมากอยู่ช่วงหนึ่งรีวิวลง TikTok ไปแล้วด้วย ไหวปะโมเลกุลตี้นะครับทุกคนเนื้อเหลืองในดวงใจอันนี้ตามจริงไม่ต้องรีวิวก็ได้เนาะใน TikTok นี่คือลงบ่อยมาก2ข้อนิ้วนะครับทุกคนลืมให้ดูตัวเนี้ยรอดอยู่หรือปะน้องจะมีความแบบ tone up ผิวนิดๆนะครับทุกคนจะเป็นความแบบ
ทำให้ผิวเล่นแสงอะสะท้อนแสงอะไรเงี้ยชอบมากชอบใช้ในวันที่แบบขี้เกียจแต่งหน้าแต่อยากดูผิวดีเหมือนกินน้ำเยอะอะไรเงี้ยทุกคน
หมดไป2หลอดละไปจบเลยโมเลกุลตี้รอดโอ้ยสงสารผิวโอ้ยผิวขึ้นแน่ๆจบคลิปนี้ KA UV Whitening Soft Cream นะครับทุกคนกันแดด KA 2คะแนนเปิบเปิบเปิบนี่นะไปเนื้อเบาเห็นปะทาปุ๊บซึมปั๊บตัวนี้เป็นกันแดดในตำนานก็ได้เบลล่าซื้อมาทำคลิปลงใน TikTok ใช่จำได้แหละแล้วก็แบบไม่ค่อยได้หยิบมาใช้อีกเท่าไหร่นะครับทุกคนน่าจะแบบหาไม่เจออยู่ในซอกหลืบลึกๆอะไรเงี้ยก็ดีเนื้อดูดิได้ซึมไวรู้สึกเหมือนแบบมีความแบบผิว bright นิดนึงเห็นปะแต่ไม่ได้เป็นสีนะหน้าเงาเลยรอด ตัวต่อไป ราชินะครับทุกคนใช้บ่อยมากอยู่ช่วงหนึ่งอ้าวลืมนี่น้องใกล้จะหมดแล้วอ่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับทุกคนว้ย <laughs> คือจะหมดจริง พยายามบีบแบบหลายๆรอบเพราะลูกมันเล็กนี่นะครับทุกคน2ข้อนิ้วกับอีกหน่อยหนึ่ง
เป็นเนื้อมูดๆนะคะทุกคนมูดแป้งเป็นกันแดดตัวหนึ่งที่แบบทาแล้วมันจะมีการแบบ tone up ผิวอะไรเงี้ยโอ้ยแสบตาอีกแล้ว
ตัวแสบอยู่ข้างเดียวเลยนะมันจะมีความแบบ tone up ผิวให้ผิว bright ผิวอะไรเงี้ยนักเรียนทาได้อยู่บ้านไปได้อยู่บ้านได้ everyday ได้ไปตลาดได้เนี่ยประมาณนี้นะครับทุกคนเกลี่ยดีๆนะเกลี่ยตรงเกลี่ยตาด้วยอะผิวจะสวยเลยแล้วก็ feel แบบเบลอรูขุมขนอะไรเงี้ยดีนะตอนเนี้ยเห็นปะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับน้องราชิรอดนะตัวสุดท้าย ตัวนี้นะครับทุกคน BK นี่เราเคยรีวิวไปแล้วนะตอนที่แบบบูมน่าจะเลเซอร์รวมสิวนะครับทุกคนพอเนื้อน้องเขาแบบค่อนข้างที่แบบอ่อนโยนมากๆเลยอะแต่เนื้อน้องเขาจะเป็นสีขาวแบบขาวเลยเห็นปะจะมีการแบบ tone up ผิวนิดนึงปึ๊บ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 ไหนๆก็ไหนๆตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็คือทาจริงไปเลยละกันเนี่ยทาไปเลยนะครับทุกคนน้องเขาอ่อนโยนนะทาแบบตาเตอทาอะไรอย่างงี้ได้เลยเนี่ยเห็นปะเติมนะครับทุกคนทาคอด้วยบูมบอกแล้วว่าถ้าชีวิตจริง2ข้อนิ้วไม่พอนี่แค่คอหน้านะยังไม่รวมคอหลังนะน้ำตาไหลสุดมันไหลตัวมากๆแล้วอะทุกคน สงสารปะร้องไห้แล้วนะตอบไม่ไหวแล้วนะตัวสุดท้ายนะครับทุกคนสำหรับตัว BK 2ข้อนิ้วก็คือรอดนะแต่อาจจะต้องใช้เวลาเกลี่ยนิดนึงนะครับทุกคนพอเนื้อน้องค่อนข้างที่จะเป็นแบบสีขาวเนี่ยประมาณนี้แต่พอเกลี่ยเสร็จแล้วคือเห็นปะผิวคือ bright เลยมีความนวลมีความผ่องนะครับทุกคนแล้วก็แบบมีความแบบ dewy ด้วย สำหรับ BK ตัวนี้นะครับทุกคนรอดไม่รอดดูเอาเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เป็นการรวมกันแดดทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ตัวคือทุกคนเกินไปไหมกันแดด20 ตัวเอาเหอะอะมีคนให้มากกว่านี้ไหมถามหน่อยสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรื่องถึงกด subscribe แล้วนี้ด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเก่งเก่งเก่งเป็นกำลังใจให้ด้วยใครไม่ชอบนะครับทุกคนก็ต้องกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์ด้วยเพราะคลิปนี้คือหนักมากจริงๆนะก็ถ้าใครอยากให้ทำอะไรลองอะไรนะครับทุกคนก็คอมเมนต์ไปได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย